อันนี้พาเพื่อนสาวมาจะไปเที่ยว
เที่ยว
เที่ยวไหน
รอชมกัน <laughs> จะไปวัดกันค่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
สบายดี FC เด้อ สบายดี FC ทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปอิสรภาพนะเฮ้ย
ก็มีงาน
ตอนนี้นะ ใช่ ลุมพินี
มีเพื่อนเขาชวนไป
ใช่ มันเป็นงานกาชาดไง งานกาชาดตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 18 อันนี้วันที่เท่าไหร่ 16 18 นี่รถกระหน่ำเลยนะ วันสุดท้ายอ่ะ เออ รถสินค้าเสื้อผ้าอะไรนี่เยอะแยะ
ไปแล้วเจ้าค่ะ
ไปวันที่ 9 มา ไป 3 ทุ่มแล้วเขาก็ปิดงาน 5 ทุ่ม
อีกกี่วันนะ วันนี้วันที่ 16
ลุมพินี หาก็ฮอดลุมพินี
อ่ะ มันไม่ใช่ก็ไปได้
โอ้ย ดูมันคิดวันเดียวมันจะไปทุกรอบโลก
หลบตั้งนาน
ถ้าจะไปทุกที่ทำไมมึงไม่ชวนกันแต่เช้าอะ
ไม่ไหว
มันเลิกงาน 9 โมง
เอาสองที่ก็พอแล้ว
ไปลงข้างหน้า
ได้ที่นั่งไหม อุ้ย ตายแล้ว คนนั่งเลย เอาไงจ้าที่ว่าง
แม่งกูชอบยืนอะมึง
เออ นั่งตักก็ได้
เดี๋ยวก็เดี้ยงอีก เดี้ยงกว่าเก่า
ลุมพินี ไปแบบยาวๆ เลยนะพี่น้อง เพื่อนสาว
ต้องกินเสื้อกลัว
สถานีต่อไป สถานี
สีลม
สีลม จะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้
อ้าว พี่น้อง น้องทุนก็นั่ง MRT จากสุขุมวิทเนาะ ก็มาฮอดสถานีอิสรภาพเนาะพี่น้อง ก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานำเด้อพี่น้อง น้องทุนก็บ่ได้ถ่ายอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เนื่องจากบรรยากาศเดิมๆ นั่นเองเนาะ ตอนนี้น้องทุนก็ขึ้นไปเพื่อจะไปวัดอรุณนั่นเองนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เดินทางหาวัดอรุณอยู่นะ ก็ถามทางไปด้วย แล้วก็เดินทางไปด้วยนะพี่น้อง เดินไปตาม GPS นั่นเองเนาะ GPS ไปฮอดนี่ก็ว่าผิดทางนั่นเองนะพี่น้อง ตอนนี้ไปผิดทางแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็กินข้าวไปด้วยเนาะ หิวข้าวพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังย่างไป วัดอรุณนะพี่น้องยังบ่ฮอด เมื่อกี้ไปหลงทางเจอแล้วบ่
แล้ว
อ๋อพุ่นเนาะ
แท็กซี่ได้ไหม ได้ <laughs> อันนี้เลย
ซอยนี้จะเป็นแบบผมนะพี่น้อง
เอาจริงๆมันมีที่กดตังค์ไหมเนี่ย
น่าจะมีตู้ข้างหน้าเดินไปแล้วก็กดดู
ไม่มีตังค์
ที่จริงในวัดก็น่าจะมีตู้ให้กดนะ คนเขาก็ ต่างชาติเนาะพี่น้องก็มา ต่างชาติเขาก็มา
งั้นใช้ผ้าใบปวดเท้า
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะ บ่ายโมง 20 นาที คนบ่ค่อยหลายเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดอรุณนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะ แต่งเข้ามาเบิ่งชุดไทยกันนะพี่น้อง
ระวังรถนะระวังรถกันนะ
นั่นแหละเราอยากได้เท่าไหร่เราซื้อเลยข้างในเลยข้างในเลยมานั่งได้นั่งรอข้างในได้
นั่งรอข้างในได้ครับ
อันนี้แบบเขาให้เลือกเนาะ
ฮัลโหลยังมาเจ๊ยังมา
เลือกแม่ใส่แม่
ไม่ใช่ตั้งแต่แค่กาดเลย
ผู้ชายก็มีนะ ผู้ชายก็มี เอาสีเหมือนกันได้นะ ผู้ชาย เอาใส่เยอะสีนี้สีนี้ เอาสีน่ารักเนาะ เข้าไปเลยจ้ะเข้าขาวเข้าไปเลยจ้ะ แล้วก็
เดี๋ยวมาเบิ่งหมูฮัดใส่นะมันงามสำใด หมูฮัดใส่งามเขาจึงคอยว่ากันนะ
ทำไมเป็นเดือนไหน
เขาจะมีคนแต่งให้นะพี่น้อง ชุดผู้ชายก็มี
หน้าบ้านบอมอสหน้าบ้านไม่ใช้ในชุดนี้ ราคาเหมือนกันราคาเท่ากันหมดค่ะได้หมดเลย
โอ้โห
สวยลูก
มาเห็นด้วยตาเปล่านะพี่น้อง มาเห็นครั้งแรกคือมันแตกต่างจากที่เราเห็นเลย คนไป แตกต่างจากที่เราเห็นหลาย นักท่องเที่ยวต่างชาตินะพี่น้องส่วนหลาย แต่ชาวต่างชาตินะ
มีตากล้อง
กี่ใบคะใบเดียวใช่ไหม
เท่าไหร่อะคะ
มันเป็นชั่วโมงแต่ถ้าคนไทยครึ่งชั่วโมงป้าคิดแค่1,000จาก
เป็นชั่วโมง
1,500ป้าคิด1,000ก็ประมาณ100กว่ารูปเลย
โอ้ประมาณ100กว่าลูก
ใช่
สวยมาก
อยากได้ก็มาโลกป้าอยู่แถวนี้แหละ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เดินไปไหมหรือจะอยู่นี่ก่อน
อ่านสื่อไทยไม่ออก
ขึ้นไหม
แต่มันยังแดด
สวยมาก แต่ก็ร้อนจริงนะร้อนจริง
ดูอ้วนไหมอ่ะ
นี่นะนางแบบพี่น้องนางแบบในวันนี้
ได้ไหม
ก็คือเพื่อนเราเองนะ
มันต้องดูท่า
กล้าเข้าไปถ่ายคู่
มีหน้าที่ถ่ายและถ่าย อ่ะมา
ถ่ายคู่กันเลย
เข้ามา
ชาวต่างชาติก็มากัน
เออกูโพสต์ลงใน TikTok แล้วอ่ะ
เต็มเลยพี่น้องวัดอรุณนะวัดใหญ่ใหญ่มาก
กูจะกดบันทึกนี่
เออเดี๋ยวแป๊บนึงกดออกก่อน
น้องทูนไม่ได้เปลี่ยนชุดนะใส่ชุดเดิมนะ
ฮัลโหล
เพราะว่ามันยาก ในการแต่งตัวนะขอ
ไม่ยากนะเขาแต่งไวมาก
ถึงหนูจะไม่น่ารักไม่คิดจะรักหน่อยเหรอคะ
นอกจาก เขาแต่งเร็ว
ถ้าแต่งไวประมาณ5 นาที
ไปถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปคู่สิ นี่ นะ เด็ก นางแบบเราวันนี้
ไปไหม
รับตาหรือเปล่า
มาดูสิ
ใครจะไป
วัดใหญ่อีหลีพี่น้อง
ขึ้นไหมขึ้นปะ
เดี๋ยวน้องทูนสิพาเลาะเบิ่งข้างบนต่อนะพี่น้อง
พี่สุไปไหนอ่ะ
เอาบันไดก็ชันอยู่เด้อ นี่นะ จุดนี้คนก็ถ่ายหลายนะพี่น้อง
ที่มันมีร่มไหมอ่ะ ทำไมเราไม่เอาร่มอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
มันมีนะ มีร่มนะ
วัดสวยมาก ชาวต่างชาตินะพี่น้อง ขึ้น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 สิขึ้นฮอดเถิงบ่เนาะไผมีแฮงอ๋อ เขาบ่ได้ขึ้นก็ขึ้นให้ฮอดนี้ แล้วก็อ้อม ไป ลองอ้อมเบิ่งก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายรูป นี่ขึ้นทางนี้นี่ แล้วก็เขาก็เลี้ยว เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งนะ จับเบิ่งแน่นะ ไปได้ปะไป ได้ปะ
Can you see that god with the three elephants?
ไป
Horny elephant.
อ๋อต้องอ้อม ทางนี้
He is Lord Vishnu.
มันแดดแน่นะ
Yeah. Indra. He's Indra. Indra. He is Lord Indra. He is riding three elephants. Elephant's name is Iravan.
เขาไม่ให้ขึ้นเนาะ เพราะว่าสูงไป ค่ะพี่น้อง เขาบอกว่าห้ามนั่งนะ มันเลาะเบิ่งกันนะพี่น้อง
เบี้ยตัวใหญ่
ที่จริงก็มี
ทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้ครับ
ก็อย่างก็เขาให้ถ่ายนะ จ้างเขาถ่ายก็ได้ นี่คือแบบเขาจ้างถ่ายเลยนะทางขึ้นลายแค่ไรว่าถ้าจะเดินอ้อม <laughs> ถ้าจะเดินอ้อม มาทางนี้
Po prostu podejrzewam, że
อื ตกไปแล้ว ตอนนี้น้องทูนอยู่ทางเทิงนะพี่น้อง มาเบิ่งเขาใส่ชุดไทยกันนะ มาเลาะเบิ่งเขาใส่ชุดไทยกันนะ ใส่ชุดไทยสวยๆ
来来来来，
เนี่ย บรรยากาศที่วัดอรุณนะ นักท่องเที่ยวพากันใส่ชุดไทยมา เที่ยววัดอรุณกัน กระหน่ำเลยนะ มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย ช่างภาพก็มี สวยนะ ใส่ชุดคู่ ครั้งแรกในชีวิตของน้องทูนนะที่ได้มา ไม่คิดว่าจะได้มาวัดนี้ เพื่อนเราก็ใส่ คู่
조명을 이렇게 하는구나.
นั่นก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เห็นบ่ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาบ่ ทางนั้นคือแม่น้ำเจ้าพระยา ว่าจะไปไอคอนสยามนะบ่รู้จะได้ไปหรือบ่ฝากติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยพี่น้อง
มันเป็น แบบ
ถ่ายรูปกันนะ
ไม่ได้ ขยับมาใกล้ๆหน่อย เยอะเดี๋ยวมัน error เอียงมาดีๆมึงมอง
หลับตาหรือเปล่า มีตาหรือเปล่า
ไม่มีตา
นักท่องเที่ยว ต่างชาติพี่น้องสุดยอดจริงๆ มากัน เรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ท่าเรือแม่น้ำนะ แม่น้ำเจ้าพระยานะ หรือว่าท่าเรือ วัดอรุณนะ เขาแต่งชุดอเจ้านะสวยดีนะพี่น้อง
那个တော့ဖေးရတော့စီးကြုံ
หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้องก็มานั่ง พักเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวเนาะน้องทุนก็เจอหมู่นั่นเองเนาะพี่น้อง หมู่เฮ็ดงานอยู่ที่วัดอรุณนั่นเองเนาะ ก็เสียดายเนาะที่ภาพออกมาแบบนี้เนาะพี่น้อง
แบบอะไรโจะตั้งแต่นายดึงมือจากนาย ตอนนี้ไอ้อันจะดึงแบบกระชับเลย หมุดเลย แต่ตอนนี้คือยังใจหมุดมาแหละอะไรต้องดึงแบบนี้
จนน่ะจบ ทุย จะบอลตะเบิงกันแนงอะไรตานานา
ก็ดึงออนหมุดเอาหน่อยนะจะเธอหมุด เริ่มหมุด
บอลตะเบิงกันแนงก็มุด
เนี่ยดึงออนหมุดก็แน่เยิงอยู่นะ ดึงระเบิดตัวเรา
ตอนนี้ก็จะกลับไปเปลี่ยนชุดไทยเนาะมาใส่ชุดที่เฮามานะ ชุดที่เฮาใส่มานะพี่น้อง นั่นก็ใส่ชุด งามงาม ตอนนี้กำลังออกไปเปลี่ยนชุดกัน
ชุดยังใหม่เนาะ
ต คลิปไปเที่ยววัดอรุณน้องทูนก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องทูนด้วยนะ สบายดีสวัสดี